นะคะโรงแรมมีรถเข็นให้ด้วย เลิศมากอะไรนะลูก โอ้มีการตกปลาด้วย เลิศค่ะเลิศ ได้ไหม โรงแรมมีที่ให้นั่งเล่นด้วยก้าไปเก็บของช่วยคุณแม่ก่อนเร็ว เอาเสื้อผ้าในรถไว้ลูกเดี๋ยวหายนู่นคุณแม่มีรถอยู่นู่น รถเข็น เออ เฮ้ยเอาไปทำไมทำไมไม่ให้แม่ถือเอง เพราะรถตัวเองจะไม่พอไงกิ่ง เอาเอาไปก่อน มานี่เดี๋ยวมานี่มานี่อยู่อีกคันนึงอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวล่างเข้ามาก่อน ไฮโซมากโรงแรมมีรถเข็นให้ด้วย <laughs> ยังไง อยู่สนามบิน <laughs> โรงแรม สุดยอดเลย ความกว้าง ใหญ่โตมโหฬาร ดูอุ้ยมีแช่ outdoor กับ indoor ด้วยนะ ซาวน่ามี indoor กับ outdoor ซาวน่า ซาวน่ามี indoor กับ outdoor ด้วย ว้าว เอ่อนั่งก่อนตรงเก้าอี้ บรรยากาศโรงแรม เลิศมาก ดูเข้ามาจากห้อง ซาวน่ากันชุดซาวน่า โรงแรมนะคะค่ะแต่มีรถเข็นให้นะคะ น้องก๊อฟชุดนี้เราต้องเอาไปแล้วบอกห้องใช่ไหมไปยืมต้องบอกห้องชุดยูกะตะ อ๋อ เราจะได้เรามาเลือกเอายูกะตะตามไซส์ เอ้า เขาไม่ให้เอารถขึ้นเหรอขอโทษขอโทษถึงเลือกชุด ยูกะตะเพื่อไป ออนเซ็นออนเซ็นอยู่ข้างในนู่นนะ นี่ เสร็จแล้ว มีของฝากเยอะแยะเลย โรงแรมโอ้ my god ดู หน่อไม้ดอง อืม อ๋อ เข็ม เห็ดเข็มทองดอง เห็ดเข็มขาวดอง มีแต่ประเภทกับแกล้ม กับข้าว คลุกข้าวราดข้าว อันนี้เล็กๆ กินกับข้าว ของฝากเยอะเลย ฮัลโหล หน่อไม้ดอง ผักดอง
มีน้ำแข็งขายไหมอุ้ยมีน้ำแข็ง
ฮะ มี
ไอติมป่ะ
น้ำแข็ง
ติม
<laughs> ของแช่แข็ง
ของแข็ง
ก็เมืองเขามันเย็นอยู่แล้ว เขาก็เลยไม่อยากขายน้ำแข็ง นี่แวกแบบเหมือนแบบนั้นเลยลูก
แบบไหน
แบบที่กินเมื่อกี้ แต่นี่ขนมปังไม่ใช่ข้าวโพด
นี่แม็กซื้อนี่ไปเมื่อกี้
นะ อร่อยไหม
เอาโอ้ยมีเมลอนด้วย
เมลอนอะไรอ่ะ อ่า ได้ห้องอะไร ช็อกโกแลตเมลอน แบ็คแบ็ค ไหน ยูกะตะเอาแล้วครับ โอ้ ของฝากของซื้อ ทำสวยไปหมดเลย เหมือนกันแต่คนละยี่ห้อ คนละ packing Halloween Day วันเกิดเรานะ Halloween Day อ้าว เข้าที่พักแล้ว งวดนี้อะไร ห้าศูนย์แปด สวัสดี โอ้ ห้องน้ำเหมือนกันเลย แพทเทิร์นเดียวกัน แล้ว อ๋อ นี่รองเท้าเหลียว คือคนอันนั้นน่ะ คือคนพิการเด้อยาย เกิบเพิ่นน้อยๆนึง อ่า ที่แน่ๆคือวันนี้นอนแบบนี้นะคะ ญี่ปุ่นจ๋าเลย เฮ้ย จะนอนแบบปูผ้าก็ได้เหรอ นี่นอนแบบญี่ปุ่นก็ได้ นอนแบบฝรั่งก็ได้ วันนี้เปิดหน้าต่างได้มั้ยไหนล่ะ เมื่อคืนเปิดไม่ได้หงุดหงิด วันนี้เปิดหน้าต่างแง้มได้ โอเคเลย ฝนค่ะ ฝนตก โอ้ยบรรยากาศดีจังเลย ขอพักอาศัยหน่อยนะคะ เจ้าที่เจ้าทาง โอ้บรรยากาศดีดี เปิดหน้าต่างได้ โอ้ยมีแห้ง
เปิดได้เนาะ
เออ มีแห้งหัวใจ นอนทาตามิพุ่นมีที่นอนในตู้ จะนอนพื้นหรือนอนเตียงก็ได้
โอ้ยจะนอนเตียง
โอ้สมราคาหรูหราหมาเห่า
เดี๋ยวนี้เขาบ่ได้เฮ็ดแคบๆให้นะ
บอเมืองฮอกไกโดมันเมืองกว้างคนหน่อย อยู่ในเมืองบ่ได้แล้วโตเกียว
ถอดผ้าก็บ่ค่อยร้อนก็บ่ค่อยหนาว
กงโตเกียว สวัสดีค่ะ เพิ่งมาถึงห้องแล้วค่ะ จะแก้ผ้าลง ออนเซ็นแล้วค่ะ ชุดยูกะตะอยู่ไหน นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนผ้า ไปแก้ผ้าแข่งกัน
แล้วนี่เอาใส่ไปออนเซ็นบ่แม่นชุดนอนบ่
นะคะ
นะ ชุดไปออนเซ็นบ่
แล้วเราก็จะเปลี่ยนผ้า มันจะมีอยู่ ตามที่เราเลือกมากี่ไซส์กี่ไซส์ แล้วมีเสื้อคลุมอยู่ตัวหนึ่ง กันโป๊นะคะ อืม โอเคมีไงสอนเจอกัน
เอา
โอ้โห ห้องสูบบุหรี่อย่างเลิศเลยค่ะ โอ้ เลิศเลอ perfect เลยนะคะ นั่งสูบบุหรี่นั่งกินกาแฟ โอ้เลิศมาก โรงแรมเขากว้างจริงๆ กว้างมาก ยังกันเล้าใน สนามบินเลยโอ้ โรงแรม เอาเลิศค่ะเอาเลิศมากนะคะเอาเลิศ สวัสดีค่ะ เราจะไปแช่ น้ำออนเซ็นแล้วนะคะ ดูชุด ดูชุดสิคะ พร้อม แช่ออนเซ็นกันจ้า อ่ เดี๋ยวเข้าไปแล้วถ่ายรูปไม่ได้ถ่ายรูปไว้ก่อน เราจะไป อบ ออนเซ็นกัน ออนนาโดโกเดสกา อ่า lady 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 <laughs> ห้องผู้ชายอยู่ฝั่งโน้น ห้องผู้หญิงอยู่ฝั่งนี้ lady โอเค เดี๋ยวเราจะออกล่ามื้อเย็น ของมันเยอะเราก็ต้องกินเยอะๆใช่ไหม อ้วนมันอยู่ที่เรา ความอ้วนไม่เคยปราณีเรา ชิมน้ำซุปหน่อย อืม อืม เอาบ่อืม อืม เนื้อทอดมาแล้ว
เนื้อแกะ
อืม
เนื้อแกะ
ไม่เนื้อทอด
เขาเขียน
อืม ไม่ให้แกะมันไม่ให้กินหรอกลูกมันแพง อืมอืมพี่หนุ่มมา อืม ปลาดิบ ปลาดิบจ้าปลาดิบ มันก็จะอร่อยกว่าบ้านเราเพราะอากาศเขาเย็นเนาะ original เนาะ อืมใส่วาซาบิเยอะๆอืม ปลาดิบตีลังกา และนี่ แจ่วเรา น้ำพริกหนุ่มเรา อืม อร่อยไหมคะ อ่ะ
ชอบเกี๊ยวซ่าค่ะ
ดูกุ้ยช่าย กุ้ยช่ายต้นใหญ่มาก กุ้ยช่ายดอง
น้ำอะไรไม่รู้
กิมจิกุ้ยช่าย กุ้งตัวเล็กเลยต้องเอามาเยอะ
อ้าวแล้วน้ำอะไรอ้าวแล้วน้ำเมื่อกี้ไปไหนอะตอนนี้น้ำเปล่า
เอาน้ำเปล่าจากทางไหน
มีน้ำแบบนี้ด้วยฉันเจอแค่ไอซ์
เอาน้ำเปล่าจาก
ฮะเอาน้ำเปล่าจากฝั่งนู้นน่ะที่มันเป็นนั่นน่ะเดินเข้าไปตรงนั้น
พริกหนุ่ม
มีน้ำอัดลมมีน้ำโค้กอ๋อมีน้ำโค้กน้ำโค้กสีขาวที่ใส่ลงไปอ่ะ
โอ้ขิงดองอร่อย รสชาติกลมกล่อม
เหรอ
มันอ๋อ
มีโค้กด้วยเหรอมีโค้กดีกว่า
ถูกใจได้โลกก็ตรงเห็นมะเขือเทศนี่แหละค่ะ มะเขือเทศกินสุกกินสด อร่อยมาก ถ้าออกเหลืองๆอย่างเงี้ยมันจะออกเปรี้ยวนิดนึงแต่ถ้าอย่างเงี้ยมันจะหวานสามรส ได้แล้วเราก็กินไม่กลัวอ้วนนะคะ อันนี้ผักบุ้ง อันนี้หอมซอย อันนี้ อันนี้รู้สึกจะ สลัดหอยเชลล์เหรอ Amazing มาก หลากหลายท็อปปิ้งของสลัด ตักบ่ได้เด้เฮ็ดจังได <laughs> ต้องเทไหมเนี่ย ดูเธอให้มานิดนึง อาหารขอเทหน่อยนะ เอาไม่ได้ <laughs> นี่แล้วเราก็จะไปกินกับสลัด พอดีว่าพกน้ำพริกหนุ่มมาด้วย เจอกันกับน้ำพริกหนุ่มนะคะ อันนี้ผัดฟักทอง ผัดฟักทองหรือฟักทองมันจะเชื่อมเหรอคะเนี่ย น่ากลัวจัง ขอเอาไปชิมก่อนนะ อ่ะเดินสำรวจเหรอ วันนี้เต็มพิกัดเลย
ไม่ได้อยู่ถึงห้าทุ่ม
บ้า
เออ
เขาปิดสามทุ่ม ร้านค้าข้างล่างที่ไปซื้อน้ำแข็งก่อนเดี๋ยวน้ำแข็งหมด
โอ้สามสิบเอ็ดตุลาวันฮาโลวีน วันเกิดเรานะ Happy birthday to me Happy birthday Happy birthday Happy birthday to me Happy birthday to me ร้อน เพิ่งอาบน้ำ เอ Hi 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 Happy birthday to me Halloween day to me.